สวัสดีครับ วันนี้จะมาเดินป่าพาไปทัวร์เนาะว่าอากาศพายุเมื่อวานหรือว่าเมื่อคืนนี่แหละมานี่นะครับนี่โอ้โหโคตรล้มลงมาเลยอันนี้ นี่สภาพครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ก็ปลิวมาตรงนี้เลยอ่ะ นี่ ใบนั้นก็คือไปหมดแล้วเนาะโอ้โหนี่ อันนี้ไม่ได้เก็บกวาดเลยเนาะเพราะว่าแบบไม่มีใครเลย โอ้โหหญ้าก็รกเหลือเกินตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ไม่มีบาวไว้เนาะเพราะว่าบาวไว้ไปไหนก็ไม่รู้เนาะผมหามันไม่เจอ ก็เลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีบาวไว้เอ้ยอยู่ในคลิปด้วยหรือเปล่าเนาะวันนี้เราผมก็จะมาสอนทำอันนี้ด้วย สอนวิธีการทำอะไรอะสอนวิธีการทำอะไรดีอะคิดไม่ออกอะเอาอะไรดีอะไม่รู้จะสอนทำอะไรดี สอนเก็บข้าวไหม ไม่ได้ ไม่ได้อะคือเล่นไปเล่นมาก็คือได้เลยนะอ้าวนี่อุ้ยตกใจนกบินโอ้ยตกใจหมด นกบิน เสียงจิ้งหรีดหรือเปล่าที่มันร้องอยู่ นี่ผมก็จะพาไปดูในสวนนั้นดีไหมมันรกเกินไปไหมน่าจะรกเกินไปไปแหละหรือเปล่าวะรกแหละรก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 ไม่รู้จะทำอาชีพเสริมอะไรถ้าคนเป็นเด็กอะเนาะจะทำอะไรได้ก็เลยต้องมาฝึกทำ YouTube เอ้าอ๋อทำคลิปเล่นกับหนูลิงโอเคนี่นะครับเจ้าหนูลิงเจ้าหนูลิงก็คือขาหักเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะยังไม่ได้รักษาเลยโอ้ยน่าสงสารแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีก็จะลงคลิปบางทีก็ไม่ลงคลิปเพื่อ what the fuck เฮ้ยโหตัวดีตัวแบบตัวดีแบบคอยืดยาวเป็นกระลิ่งคอยาวเลยนะเราก็จะพาหมาไปปล่อยเนาะไปปล่อยลงน้ำแล้วไม่ใช่ลูกหมาหรือจระเข้เอาไอ้ไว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 ้เอาหนูลิงมาเฉยทั้งที่ไอ้ไว้ควรจะออกกล้องไปไอ้ไว้อยู่ตรงนู้นเนาะแล้วผมก็จะมาแกล้งไอ้ไว้เนาะโดยการนี่นะลูดอุ้ยมันยังเยอะไม่พอป่ะได้ละ <laughs> มันดูเหมือนการแกล้งว่าเฮ้ยขาไอ้หนูลิงมันจะหายแล้วคุณผู้ชมขาไอ้หนูลิงมันจะหายแล้วเย้ ไอ้หนูลิงจะได้วิ่งเล่นได้เหมือนตอนเด็กๆตอนนั้นเนาะ ก็คือ ประมาณนี้เลย สวยมากนะคุณผู้ชม ผมชอบเล่นนะตอนแบบ เบบอก เบบอกได้ปะมันก็แบบ ได้อยู่ ทุกคนอาจจะคิดว่าถามว่าเอ๊ะเล่นอย่างนี้มันก็เลอะบ้านสินี่บ้านผมนี่ ใหญ่ประมาณเนี้ย เนี่ยโอ้โหนู่นอันนี้เป็นพื้นหินหมดเลยคือมันก็จะซึมแบบ ซึมตามธรรมชาติอุ้ยน้ำ <laughs> อันนี้ก็คือเนาะซึมไม่ได้ โอ้ my god ก็คือผมเอามาเล่นนะครับอันนี้เนาะ เอาละไอไว้เริ่ม นี่นะครับ แล้วนะครับ เริ่มมีความสนใจ เอ้าไม่สนใจหรอทำไม ไม่สนใจอ่ะ ตอนเด็กๆมันสนใจมากนะท่านผู้ชมแล้วนี่มันก็ไม่สนใจ โดนหมาเมิน จะได้ เยอะๆเราเป็นเอลซ่าเนาะ โอ้โห โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ อันนั้นไม่รู้เขากรอกน้ำไว้อะไรอ่ะ เผื่อแบบ ยังไงอะเผื่อมี ไฟลุกลามอะไรเงี้ยไฟป่า ป่าเยอะขนาดนี้ไฟน่าจะเกิดได้นะ ใครจุดอะไรเนี่ย โหฟ้า ฟ้านี่ผมจะซูมเข้าไปในบนฟ้านะครับ ท่านผู้ชมกำลังจะลอยฟ้าแล้ว อุ้ย โอ้อันนี้ก็คือภาพซูมเนาะ จะเดินไปหาไอไว้โดยภาพซูม นี่คือไอ้หน้าไว้เนาะ มองไม่ออกเลยอะ ถ้าเป็นไอไว้เนาะ อ้าวไอ้บ้าว จูดี้ จูดี้ก็คือนอนอย่างนี้เนาะไอ้พวกนี้ก็มานอนตากพัดลมกันเนาะ ก็คือ มันก็จะขี้เกียจขี้เกียจหน่อยครับอันนี้คือไม้ที่แบบว่าไม้กายสิทธิ์ที่แม่ผมจะพกไว้เนาะ เอาไว้เผื่อ มีอะไร นะอันนี้ก็ผมชอบเล่นเนาะตอนเด็กๆไม่ตอนเด็กๆหรอกตอนนี้ก็ชอบเล่นอยู่ <laughs> เล่นไป ทั่วมั่วเวลา ที่ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าแบบเอ๊ะอาวุธคู่กายยังไงแม่ผมอาวุธคู่กายยังไงก็คือ แบบ เวลาหมาดื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็จะโดนนะโดนอันนั้นแหละตี แต่ ไม่ได้เป็นไอ้หนูดิ่งไม่ได้อยู่บ้านเดียวนะครับที่ขามันหัก แม่ไม่เคยตีแค่ขู่มันเฉยๆนะครับ เฮ้ย มาแล้ว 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 อะไรอะจูดี้ หนูเห่าผีเหรอลูก เห่าไปเรื่อยเนาะเนี่ย ขอมือหน่อย เฮ้ย มาโชว์ ไอ้บาวขอมือ มา ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือหน่อย เอ้ย นี่ นี่ ให้รางวัล เอ้ย เก่งมาก เก่งมาก พอหนูได้มาออกกล้องหนูดีใจไหมลูก ฮะ อะไรนะ อ๋อ ดีใจ โอเค <laughs> ล่าสุดคุยกับหมา อ้าว หนูลิง หนูลิงนอนท่านี้เลยเหรอลูก นอนท่าปิ้นจู ไอ้นั่นก็นอนเหมือนกัน ไอ้ไว้ อันนี้ก็คือดีจูเนาะ ดีจูจี ก็คือผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเกมนะครับ เพราะว่าถ้าลงคลิปเกมมันก็จะประมาณนั้นเนาะ มันลงคลิปไม่ได้อะ เพราะว่ามันไม่มีไอ้ที่เอาไว้ลงคลิปเกมอะ อาจจะเป็นจุดจบเลยก็ได้ ยังเนาะ พาปั่นจักรยานดีกว่าว่ะ พาท่านผู้ชมปั่นจักรยาน เพราะว่าอาจจะยังไม่เคยปั่นจักรยานเนาะ ไป โอ้ อันนี้ไม่ได้ปั่นดีๆเลยท่านผู้ชม อันนี้เอาขาไถไปอยู่เนาะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงที่โล่งเนาะ เดี๋ยวจักรยานล้มเนาะ ไป เงี้ย เงี้ย หนูวิ่งขายังหักๆอยู่ อุ้ย มาแล้วท่านผู้ชมนี่ ผมปั่นอยู่ ว้าว ไอ้หนูลิง ว้าว เดี๋ยวก็โดนรถชนหรอก ไป เราก็จะปั่นวนอย่างนี้นะครับ ให้หนูลิงมาตามเนาะ หนูกลับตามกันมาหมดเลย ว้าว มันมาเลียขาผม แสบยิ่งกว่าเดิม ผมนั่งอย่างนี้นะ อุ้ย อุ้ย ทำไมมันกัดอันเนี้ย อย่ากัด ไอ้โน่เลย ผมจะเดินไปอย่างนี้เพราะมันเริ่มดุแหละ มันเริ่มจะกัดผมมันตอนนั้นแหละ โอเค ขามันเริ่มหาย มันก็เริ่มจะกัดผม ว้าย ขามันมากระเพกแล้วท่านผู้ชม โอเค พยายาม โอเค ขาผมนี่คือ เอ้ย ไอ้ไว้ ไอ้ไว้เหมือนจะช่วย เอ้ย ไว้อะ ไปแล้ว จังหวะนี้แหละ ห้ามไม่ทัน ไปเร็ว อุ๊ย แล้วจะปั่นไปไหวไหมเนี่ย เฮ้ย มาเน่ เดี๋ยวไปกัดเขา ไว้จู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 ้ เฮ้ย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  จักรยานล้มไปแล้ว อุ๊ย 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 อย่า อย่านะลูก อย่า โอเค ดีมาก ดีนะ เอา ดูดิ นี่เหมือนช่วยผมอ่ะท่านผู้ชม เอ้ย เรามาเก็บจักรยานก่อนเนาะ ไปตรงไหนดีอะ เฮ้ย ไป จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ